เลย ลอยไป ปู่เขามาพอดี ไปส่ง อื่นเช้ามั้ง คันหนึ่งมาส่งเมืองทองคันหนึ่งไปส่ง บางแสน แม่นั่งสิไปบางแสนติขึ้น เขาทันได้ confirm มาอยู่พี่น้อง ว่าสิได้ขึ้น อันซอยหมูเดี๋ยว มันสิบาดมือ เอาไม้ซ้ำบัดนี้ สิหมกหม้อก็อยากอยู่ สิ คันได้ออกมื้อนี้มื้อฮื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อยาวเลยพี่น้องฮอดวันที่12พู้นน่ะซื้อหมูมาหลายโลอยู่พี่น้อง หายามบ่อยู่บ้านนะเด็กน้อยมันสิเฮ็ดกิน ซื้อ ไปส่ง อื่นเช้ามั้ง คันหนึ่งมาส่งเมืองทองคันหนึ่งไปส่ง หน่อไม้ซ้ำบัดนี้ สิหมกหม้อก็อยากอยู่ สิ คันได้ออกมื้อนี้มื้อฮื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อยาวเลยพี่น้องฮอดวันที่12พู้นน่ะสับไปเว้าไปคุยไปเนาะ ได้งานสองเด้งเลย อู้ซื้อเนื้อหมูมา แช่เย็นไว้กินหลายๆมื้อบ่ค่อยได้ออกไปตลาด อันนี้บ่ให้เบิ่งเลยพี่น้องบ่ให้เบิ่งอันย้านพ่อใหญ่มากว่า สุดก่อนยายนั่นเจอคลิปหนึ่งล่ะซอยหมูเบิ่งแต่นี่ เบิ่งแต่ตอนเฮ็ดเอ๊ะก็แปลกคือกันล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่เบิ่งดอกเนาะเนื้อหมู <laughs> สวัสดีจ้ามื้อนี้ ไปตลาดมาเมื่อกี้พี่น้องฝนตกฟ้าวแล่น ซอยหมู อันซอยหมูเดี๋ยว มันสิบาดมือ อู้ซื้อเนื้อหมูมา แช่เย็นไว้กินหลายๆมื้อบ่ค่อยได้ออกไปตลาด ตำบักแตงมันสิตำแตง ซื้อทอดไก่มาแล้ว เดี๋ยวซอยหมูแช่ตู้เย็นก่อน ไปส่ง อื่นเช้ามั้ง คันหนึ่งมาส่งเมืองทองคันหนึ่งไปส่ง ท่านรับกันอยู่ เฝ้าเด้อ ดึกๆค่อยเข้าไปรถค่อยบ่ติด เพราะว่าคนกำลังเที่ยวซื้อหมูมาหลายโลอยู่พี่น้อง หายามบ่อยู่บ้านนะเด็กน้อยมันสิเฮ็ดกิน ซื้อ เขาเอาไปให้ไปขึ้นของอยู่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนี่พี่น้อง อีกคันหนึ่งไปขึ้นสยามพารากอน สับไป เว้าไป คุยไปเนาะ ได้งานสองเด้งเลย ก็เลยบ่ค่อยเขาเห็นปานใด มีดผ่าๆ นี่พี่น้อง เว้าเอาจั่งซี้ล่ะเนาะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ไปตลาดมาเมื่อกี้พี่น้อง ฝนตกฟ้าวแล่น ซอยหมู บ่ทันรับกันอยู่ ฟ้าวเด้อ เดิกๆ ค่อยเข้าไป รถค่อยบ่ติด เพราะว่าคนกำลังเที่ยว สับไป เว้าไป คุยไปเนาะ ได้งานสองเด้งเลย ซื้อหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม หน่อบักใหญ่เลย บ่อยากเฮ็ดเข้ากล้องดอกพี่น้อง มันเห็นมีด คืนนี้จั่งใด ติดต่อกันบ่ทันได้อยู่ โทรศัพท์ห่างกันพี่น้องเอ้ย รถหกล้อเข้ามันยาก มันสิเป็นงานเครื่องเสียง งานจัดบูธล่ะ งานในห้างในหยังซี้ หลานน้อยก็เอิ้นแล้วเอิ้นอีก <laughs> ตาก็บ่ได้เบิ่งเลยพี่น้อง คาแต่บางแสน แม่นางสิไปบางแสนติ ขึ้น เขาทันได้คอนเฟิร์มมาอยู่พี่น้อง ว่าสิได้ขึ้น ช่วงนี้มันช่วงจัดงานกัน จัดบูธกัน ตำบักแตง มันสิตำแตง ซื้อทอดไก่มาโลด เดี๋ยวซอยหมูใส่ตู้เย็นก่อน เว้าสู่กันฟัง จักสิเฮ็ดคลิปแนวไหนเว้ย เฮ็ดคลิปกับข้าวก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก ไว้ล่ะ มันบ่ให้ลงแหม แปลก บ่ให้ลงว่ามันเป็นอิหยังบุ ยายนางก็ลบถิ่มจ้อย ห่างกันพี่น้องเอ้ย รถหกล้อเข้ามันยาก มันสิเป็นงานเครื่องเสียง งานจัดบูธล่ะ งานในห้างในหยังซี้ พ่อใหญ่นั่นเพิ่นว่ามีงานเข้าว่าซั่น สองคัน ขึ้นคืนนี้แม่มันนี่ เลยบ่ได้หมกไว้ล่ะ มันบ่ให้ลงแหม แปลก บ่ให้ลงว่ามันเป็นอิหยังบุ ยายนางก็ลบถิ่มจ้อย หน่อไม้ซ้ำบัดนี้ สิหมกหม้อก็อยากอยู่ สิ คันได้ออกมื้อนี้ มื้อฮื้อ มื้ออื่น มื้อฮื้อ ยาวเลยพี่น้อง ฮอดวันที่ 12 พู้นน่ะ พ่อใหญ่นั่นเพิ่นว่ามีงานเข้าว่าซั่น สองคัน ขึ้นคืนนี้แม่มันนี่ เลยบ่ได้หมก เบิ่งแต่นี่ เบิ่งแต่ตอนเฮ็ด เอ๊ะ ก็แปลกคือกันล่ะพี่น้อง อันนี้บ่ให้เบิ่งเลยพี่น้อง บ่ให้เบิ่ง ย้านพ่อใหญ่มากว่า สุดก่อนยายนั่นเจอคลิปหนึ่งล่ะ ซอยหมู หลานน้อยก็เอิ้นแล้วเอิ้นอีก <laughs> ตาก็บ่ได้เบิ่งเลยพี่น้อง คาแต่มาแต่ตลาดฝนตกค่ำๆ ก็สิได้ไปค่ำ หลานน้อยมันนอนบ่ตื่น ฝน เขาเอาไปให้ไปขึ้นของอยู่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนี่พี่น้อง อีกคันหนึ่งไปขึ้นสยามพารากอน ตีไอสิว่า สิได้กินหมกหน่อไม้บ่ล่ะบัดนี้ อยากให้เบิ่งโทรศัพท์กินข้าว โต๊ะกับข้าวพี่น้อง เสียงแจ๋วเลยพุ่น มาแต่ตลาดพุ่น ไว้ล่ะ มันบ่ให้ลงแหม แปลก บ่ให้ลงว่ามันเป็นอิหยังบุ ยายนางก็ลบถิ่มจ้อย ช่วงนี้มันช่วงจัดงานกัน จัดบูธกัน บางแสน ยายนางสิไปบางแสนติ ขึ้น เขาทันได้คอนเฟิร์มมาอยู่พี่น้อง ว่าสิได้ขึ้น ไปส่งอื่นเช้ามั้ง คันหนึ่งมาส่งเมืองทอง คันหนึ่งไปส่ง ก็เลยบ่ค่อยเขาเห็นปานใด มีดผ่าๆ นี่พี่น้อง เว้าเอาจั่งซี้ล่ะเนาะ เลยลอยไป ปู่เขามาพอดี ซื้อหมูมาหลายโลอยู่พี่น้อง หายามบ่อยู่บ้านนะ เด็กน้อยมันสิเฮ็ดกิน ซื้อ เลยลอยไป ปู่เขามาพอดี ซื้อหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม หน่อบักใหญ่เลย บ่อยากเฮ็ดเข้ากล้องดอกพี่น้อง มันเห็นมีด เขาเอาไปให้ไปขึ้นของอยู่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนี่พี่น้อง อีกคันหนึ่งไปขึ้นสยามพารากอน ก็ตกรินบัดนี้ ขับรถตากฝน หาแนว จ๋า พุ้น ก็เลยบ่ค่อยเขาเห็นปานใด มีดผ่าๆ นี่พี่น้อง เว้าเอาจั่งซี้ล่ะเนาะ สับไป เว้าไป คุยไปเนาะ ได้งานสองเด้งเลย เลยลอยไป ปู่เขามาพอดี ดีไอสิว่า เพิ่นบ่เบิ่งดอกเนาะ เนื้อหมู <laughs> หน่อไม้ซ้ำบัดนี้ สิหมกหม้อก็อยากอยู่ สิ คันได้ออกมื้อนี้ มื้อฮื้อ มื้ออื่น มื้อฮื้อ ยาวเลยพี่น้อง ฮอดวันที่ 12 พุ้นน่ะ